สวัสดีครับ ผมนายสิทธิพงศ์ ใจแก้ว วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับบทที่ 1 ขั้นตอนและปัจจัยสำคัญต่อการออกแบบระบบรวบรวมน้ำเสีย และระบบปรับคุณภาพน้ำเสียชุมชนครับ ซึ่งในหัวข้อที่ 1 นะครับ ประกอบไปด้วย 1. จัดทำแผนหลักในการจัดการน้ำเสียชุมชน ซึ่งนิยมใช้เป็น milestone เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนในแนวทางระยะยาวนะครับ 2. การศึกษาความเหมาะสมของโครงการ มีการทำ scenario เพื่อเป็นการหยิบแผนงานสำคัญมาศึกษารายละเอียดและดำเนินการให้ได้ข้อมูลและแนวทางที่ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ 3. การออกแบบรายละเอียด เป็นการออกแบบรายละเอียดทางวิศวกรรม 4. การก่อสร้าง 5. การดำเนินระบบ ในหัวข้อที่ 2 การรายงานการศึกษาความเหมาะสมของโครงการ ประกอบไปด้วยข้อมูลต่างๆ ที่ควรมีในรายงานการศึกษาความเหมาะสมของโครงการ เช่น บทนำ ระบุความเป็นมา จุดประสงค์ ขอบเขตของโครงการ การกำหนดปัญหา ข้อมูลพื้นฐาน การศึกษาในอดีต ระบบระบายน้ำเดิม ปีเป้าหมาย จำนวนประชากร อัตราการไหลและลักษณะน้ำเสีย มาตรฐานน้ำทิ้ง หัวข้อที่ 3 การมีส่วนร่วมของประชาชน ประชาชนควรมีส่วนร่วมในการศึกษาความเหมาะสมของโครงการ เลือกที่ตั้งของโครงการ ขณะก่อสร้าง และการจ่ายค่าธรรมเนียม ประชาชนควรได้แสดงความคิดเห็น และมีส่วนร่วมกำหนดนโยบาย เจ้าของโครงการควรจัดสรรงบประมาณในการจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ และกระบวนการปรึกษาหารือต่างๆ ให้กับชุมชนครับ หัวข้อที่ 4 การสำรวจและเก็บข้อมูล เพื่อให้เข้าใจพื้นที่และปัญหาอย่างแท้จริงควรมีรายละเอียดดังนี้ครับ 1. สภาพพื้นที่โครงการ แผนพัฒนาชุมชน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ข้อมูลด้านการเงิน ระบบรวบรวมน้ำเสีย ข้อมูลประชากร ข้อมูลปริมาณการใช้น้ำ ข้อมูลฝน ข้อมูลลักษณะน้ำเสีย และข้อมูลที่ตั้งของโรงปรับคุณภาพน้ำครับ หัวข้อที่ 5 ปีเป้าหมายและแผนการแบ่งการก่อสร้างเป็นช่วงๆ ปีเป้าหมายคือระยะเวลาที่ระบบจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ได้หมายถึงอายุการใช้งาน ปีเป้าหมายของโครงการ ปกติจะกำหนดที่ 20 ปีครับ หัวข้อที่ 6 พื้นที่บริการ พื้นที่บริการหมายถึง พื้นที่ของชุมชนที่ระบายน้ำเสียลงสู่ท่อรวบรวมน้ำเสีย และลำเลียงเข้าสู่ระบบ พื้นที่เป้าหมายหมายถึงขนาดของพื้นที่บริการในปีเป้าหมาย หัวข้อที่ 7 ที่ตั้งโรงปรับคุณภาพน้ำของชุมชน ควรตั้งอยู่ใกล้กับแหล่งกำเนิดน้ำเสีย จุดระบายน้ำทิ้งควรอยู่ท้ายน้ำชุมชน ควรมีระดับพื้นต่ำกว่าพื้นที่ชุมชน หัวข้อที่ 8 การคาดการณ์จำนวนประชากรในอนาคต วิธีคาดการณ์จำนวนประชากร มีด้วยกันหลายวิธีคือ วิธีโตแบบเลขคณิต วิธีแบบเรขาคณิต วิธีโตแบบชะลอตัว วิธีโตแบบเส้นโค้งรูป S การเปลี่ยนแปลงจำนวนประชากรสัมพันธ์เป็นรูปเส้นโค้งรูปตัว S 5. วิธีเปรียบเทียบ 6. วิธีเทียบสัดส่วน หัวข้อที่ 9 อัตราการใช้น้ำ หมายถึง ปริมาณการใช้น้ำของชุมชนต่อวันต่อจำนวนประชากร อัตราการใช้น้ำเฉลี่ยหมายถึง ค่าเฉลี่ยของอัตราการใช้น้ำตลอดปี ประเทศไทยอัตราการใช้น้ำเฉลี่ยโดยประมาณอยู่ที่ 221 ลิตรต่อคนต่อวัน หัวข้อที่ 10 อัตราไหลรายวันเฉลี่ย หมายถึงค่าเฉลี่ยของปริมาณน้ำเสียที่เกิดขึ้นต่อวัน ที่รวบรวมเข้าสู่โรงบำบัด และเป็นค่าเฉลี่ยของอัตราไหลทั้งปี หัวข้อที่ 11 อัตราการเกิดน้ำเสียจะมีอัตราการใช้น้ำมากกว่าอัตราการเกิดน้ำเสียเสมอ ซึ่งอัตราการเกิดน้ำเสีย ส่วนด้วยอัตราการใช้น้ำจะเท่ากับ 0.8 หัวข้อที่ 12 อัตราน้ำรั่วซึมและน้ำไหลเข้าท่อ น้ำรั่วซึมเข้าท่อหมายถึงน้ำใต้ดินที่รั่วซึมเข้าระบบ เกิดจากจุดเชื่อมต่อแตกหรือชำรุด น้ำไหลเข้าท่อหมายถึงน้ำฝนที่ไหลเข้าท่อน้ำเสียหรือท่อดักน้ำเสีย เกิดจากระบบบรรจบท่อที่ผิด หรือน้ำท่าไหลล้นเข้าทางบ่อตรวจ น้ำรั่วซึมเข้าท่อค่าแนะนำให้ใช้สัดส่วนเป็น 0.2 คูณด้วยอัตราการเกิดน้ำเสีย หัวข้อที่ 13 การแปรผันของอัตราไหล อัตราไหลน้ำเสียจะแปรผันตามลักษณะการใช้น้ำของชุมชนในแต่ละวันหรือตามฤดูกาล อัตราไหลรายชั่วโมงสูงสุด ต่ำสุด หมายถึงปริมาณน้ำเสียสูงสุดต่ำสุดที่เกิดขึ้นภายใน 1 ชั่วโมงเมื่อเทียบกับอัตราไหลรายวันเฉลี่ยต่อปี หัวข้อที่ 14 ลักษณะน้ำเสียชุมชน เป็นปัจจัยสำคัญต่อการออกแบบหน่วยระบบกระบวนการบำบัดน้ำ โดยเฉพาะกระบวนการทางชีวภาพ พารามิเตอร์ที่มีความสำคัญต่อระบบคือ BOD COD Suspended Solid TKN และฟอสฟอรัส หัวข้อที่ 15 มาตรฐานน้ำทิ้ง ประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเรื่องกำหนดมาตรฐานน้ำทิ้ง กำหนดมาตรฐานควบคุมการระบายน้ำทิ้งจากระบบบำบัดน้ำเสียของชุมชน มีข้อมูลตามตารางครับ ครับผมก็ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ